ขบวนรณรงค์นะครับมาเลือกตั้งนะครับ
ก็เป็น น้องๆวงโยธวาทิตครับที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันมากมายนะฮะ
เป็นขบวนที่ สวยงามมากๆเลยนะครับมาโมริยางนะครับวงโยธวาทิต
ทั้งในระดับ ภาค นะครับในระดับประเทศนะครับ แล้วก็ได้คว้ารางวัลมา
จากโรงเรียนสาธิตนะครับเทศบาลเมืองราชบุรีครับมาแล้วนะครับ
เยอะแยะเลยนะฮะ
ตอนนี้
พร้อมแล้วนะคะ
ทุกคนก็นะครับมาพร้อมแล้วนะครับ
เรามาร่วมรณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภา
ตอนนี้
ก็เป็นวงโยที่เป็นความภาคภูมิใจนะครับของ
เทศบาลเมืองราชบุรีด้วยกันค่ะ ค่ะขบวนเริ่มออกแล้วนะคะ
เทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ
ขบวนแรกนะคะ
ครับ
เทศบาลเมืองราชบุรีนะคะโดยพนักงาน
เป็นขบวนที่สวยงาม
แล้วก็ถ้าเกิดว่า
ของเรานะคะ
มากๆเลย
ใครสังเกตเนี่ยก็จะ
ทุกๆคนเลยนะ
นะครับ
เป็นวงโยที่มาร่วมเดินขบวนกับเราในทุกเทศกาลเลยนะครับ
คะวันนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะในการร่วมกันรณรงค์การไปใช้สิทธิ์เลือก
คุ้นไหมครับ
รักประชาธิปไตยต้อง
ตั้งนะคะ
อ่าลำดับต่อไปก็จะเป็นป้ายนะครับ
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกนะครับไม่ดีนะครับทุกเสียงนะ
รณรงค์หาเสียง
สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
หนึ่งเสียงของท่านช่วยสร้างสรรค์นะครับ
นะครับเอ้ยป้ายรณรงค์เอ่อเชิญชวนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ไปแล้วนะครับตอน
ค่ะ
ก็จะเป็น
นี้
ตามด้วยรถรางของเรา
พี่ๆ นะครับพนักงาน
ซื่อสัตย์นะครับ
นะคะคุณลุง
จากเทศบาลเมือง
โปร่งใส
คุณป้า
ราชบุรี
นะครับ
คุณน้าคุณอาของเรานะคะ
นะครับ
ถึงแม้ว่าจะเดินไม่ไหวแต่ว่าจิตใจเกินร้อย
อ่านี่น้องชมพูน้องชมพู
ครับ
นะคะ วันนี้นะคะตามด้วยคณะของท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำ
น้องชมพูครับทุกคน
ตามด้วยขบวน
จังหวัดราชบุรี
บ๊ายบายหน่อยครับ
นะครับขบวนของ <laughs> สมาชิก
เอ
เทศบาลเมืองราชบุรีท่านผู้ตรวจการเลือกตั้งค่ะ
แล้วก็จะมี นะฮะคุณลุงคุณป้าถ้าเดินไม่ไหวเนี่ยมีที่นั่ง
พี่ๆตัวแทนจากสภ. เมือง
ติดตามไป
นะครับ
ราชบุรี
ด้วยขบวนรณรงค์คณะผู้บริหารนะครับ
แล้วก็ ท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรีนะครับ ผู้ตรวจการการเลือกตั้งจังหวัด
ทุกคนเนี่ยมานะครับ
ราชบุรีนะครับ แล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรีนะครับนี่
มาด้วยนะครับขบวนสมาชิก
ก็
ท่านพอ
ที่สำนักงาน
นะครับเชิญครับพอสำนักงานการศึกษา
คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับแล้วก็นี่หัวหน้าท่านหัวหน้าส่วนของเราครับทุกคน
มาแล้วนะครับท่านพอมาแล้วหนึ่งสองสาม
<laughs>
วันนี้
โอเคครับ
แล้วก็นี่นี
ช่วยๆกันนะครับวัน่นี้
แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ มาร่วมเดินขบวน
ตามด้วยขบวนนะครับ
นี่ขบวนยาวเลยนะครับ เอาแหละเดี๋ยวผมไปอยู่
ขบวนนะสมาชิก คณะผู้บริหารครับ สวยงามมากๆครับวันนี้
วันนี้นะคะไม่ต้องกลัวแดดของเรา
อ่ะพอถ่ายรูปนะครับหนึ่งสองสามครับสวยงามมากๆครับโอเค
หน้ามืดกันแน่นะคะวันนี้
นะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวพอไปถึงจุดสิ้นสุดขบวนนะคะ ตรงโอ่งมังกรเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ขบวนจาก
ถ่ายภาพเก็บภาพไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
สวยงามมากๆครับขบวนนี้
ก็ชุมชนนะคะ แล้วก็ทุกท่านนะคะที่เดินขบวนกลับมารับข้าวนะคะ ที่ศาลาประชารวมใจนะคะ แล้วก็ชุมชนนะคะก็จะมีการ
หัวหน้าส่วนราชการ
ทำประชาคมกันด้วยนะคะวันนี้นะคะ
จากด้วยพสองครับโรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องหลวงวันนี้ครับสวยงามมากๆเลย
กกตสามคัน
จากโรงเรียนเทศบาลสี่ มาแล้วเทศบาลสี่
มาค่ะ
ตามด้วยขบวนเลือกตั้งนะครับวันนี้นะครับ
ค่ะตามมาด้วยกรรมการชุมชนนะคะคณะกรรมการชุมชนทั้งสามสิบห้าชุมชนว่าชุมชนคนฉลาด
ตามมาด้วยครับระวังทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับชุมชน ครับขบวนชุมชนครับ ชุมชน
มากินข้าวด้วยกันมากินข้าวด้วยกันแล้วมาทำประชาคมด้วยกัน ขากลับมารับข้าวด้วยนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋า ค่ะแล้วก็อย่าลืมมาทำประชาคมนะคะ ชุมชนอะไรคะ
สวัสดีครับ ขบวนที่สวยงามสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ โอเคชุมชนต่างๆครับชุมชนต่างๆ ครับเทศบาล จากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสัตนาปริวัตินะครับอ่าสวยงามมากๆครับเทศบาลหนึ่ง ชุมชนต่างๆครับโอเค
อยู่กับเราไปถึงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาเลยนะจ๊ะ
ชุมชนต่างๆครับ ตามด้วยนะครับเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาณหน่วยเลือกตั้งที่มีชื่ออยู่สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้งนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สร้างสรรค์ประชาธิปไตยพร้อมใจกันไปเลือกตั้งนะครับ ตามด้วยรถชุมชนต่างๆครับ ตามด้วยรถเทศบาลเมืองราชบุรีหน่วยบรรเทาสาธารณภัย